No kitty.
ก่อนลงจากบ้านนะคะ
Mm.
มาแวะดูลูกสาวหน่อย มาแวะเล่นแบบนี้ทุกวัน <laughs> อุ้ยแม่ก็จะเสียง8เสียง9 <laughs> เดี๋ยวแม่แวะเล่นก่อน ลูกสาวสุดสวยของแม่ แม่ปวดแสบปวดร้อนมือค่ะ น้องดีขึ้นกว่าเมื่อวานกับเมื่อวันซืนนะคะ เมื่อวานนี้คือสุดขีด สุดติ่งเลยค่ะ อย่าหลุดมือนะลุง
Where'd you see that one?
คลิปที่แล้วที่พาทุกคนมาดูคือน้องร้องหาตัวผู้นะคะน้องดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ลูกสาวพ่อ ลูกสาวแม่ด้วยค่ะ แม่รักหนู
She's a pretty kitty.
โอ้ตาใครนะสวยจัง
Mm.
ตาใครนะสวยจังลูก รักจังเลย ดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก ลุงบอกว่า น้องอาจจะเป็นอยู่แบบเนี้ยอาจจะเป็นอยู่ตลอด3 เดือนนะคะ แต่ว่า
Again, aren't you?
เดี๋ยวเราจะไปปรึกษาสัตวแพทย์ดูค่ะว่า
You did
แกจะว่ายังไง เพราะว่าไปครั้งที่แล้วตอนที่น้อง หยุดร้องหยุดอาการแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่ายังไม่ทำให้ แต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ
You bite it, yeah, you might.
ที่ทำคลิปที่แล้วให้ทุกคนดู นี่เป็นครั้งที่2ของน้องในระยะเวลา
Yeah,
ห่างกันแค่เดือนเดียวอะ ซึ่งลุงบอกว่า เว้นไปอีก2อาทิตย์
Yes, you can.
น้องอาจจะมีอาการขึ้นมาอีกได้อะนะคะ เดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอดูค่ะว่าน้องจะ โอเคขึ้นไหม
Where's the biting for?
<laughs> ไม่จริงอ่ะลูก 3-4 วันที่แล้วไม่กินอาหารเลยนะคะทุกคนกินก็คือกินนิดเดียวอ่ะ ร้องมากๆเลย เราก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายตอนร้องๆให้ลงสื่อนะคะ เพราะว่ากลัวทาง AI เขาไม่เข้าใจอ่ะ ก็เลยถ่ายแค่นิดหน่อยให้ทุกคนมาชม อดทนอีกนิดเดียวลูก เดี๋ยวหลังจากที่น้องได้ทำหมันแล้ว เราจะเลี้ยงน้องให้อยู่ สบายๆในบ้านแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะฝึกให้น้องรู้จักว่าด่างนั้นดุร้ายนะคะ น้องอ่ะไม่กลัวหมา ถ้าน้องไปคลอเคลียร์กับด่างน้องอาจจะตุยได้ใน วินาทีแรกเลยนะคะ เพราะว่าด่างอาจจะไม่ปล่อยน้องไว้ แต่หมาพวกนี้บนบ้านนี่ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนที่คลิปที่ทุกคนเคยเห็นว่าน้องก็เล่นๆอยู่กับน้องหมาพวกนี้นะ ว่าถ้าน้องทำหมันแล้วฝึกน้องให้อยู่บนบ้านแล้วเนี่ยค่ะบ้านก็มีพื้นที่ให้น้องได้หย่อนใจหลายมุมนะคะ จะได้อยู่แบบสบายๆค่ะ